สวัสดีครับทุกคน มา มื้อนี้หิวข้าวแล้วครับ มากินข้าวนะครับ ได้เมนูนึ่งปลาไหลนะครับ จัดเลยครับนี่ ตอนนี้ เปื่อยดีครับ แซ่บครับ แซ่บ หิวข้าวนำ ไปครับนี่ กระพวงครับ โอ้ แซ่บครับ อุ้ย ปลาไหลไข่ คำเข้าตุ้ยแล้วครับ หิวข้าว <laughs> โอ้ แซ่บๆ ครับมื้อนี้ แล้วกระดูก ได้การเลยครับ จัดไป